ฮัลโหลป้าอยู่ไหนสวิตเซอร์แลนด์เหรอ อยู่ไกลไหม <laughs>
เอา
วิ่งมากับน้องวิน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 
เช้าวันที่ 3 ของทริปนะครับ หลังจากที่เมื่อวานหิมะตกเยอะ นี่ก็ โอ้โห เป็นหมอกเลย นี่เป็นส่วนของบาร์ของโรงแรมนะครับ ก็จะมีพวก สปิริตกับไวน์ มีบูธดีเจ ส่วนนี้ก็จะเป็นโถงพักผ่อนของโรงแรมนะครับ ก็จะมี มุมน้ำชา จะมี artist มาวาดรูปนะครับ แต่ก็ขายนะ รูปละประมาณ 100,000 บาท ส่วนนี้ก็เป็นที่เตาผิงนะครับ เราวันนี้ออกจากเมือง St.Moritz เพื่อไปที่อิตาลี
ตอนนี้เรามา stop ที่จุดถ่ายรูปนะคะ อยู่บนภูเขา
ถ้าเราเดินมันจะเป็นกี่ชั่วโมงถ้าเราเดิน
1 วันเกินด้วย
ไม่ใช่1 วัน1 ล้านปี
ตอนนี้เราอยู่
อิตาลี
อิตาลีกลางเมืองทิราโนนะครับ
ไม่อิตาลี ป้า
ครับ
จะเป็นบอกบัว
บู อาหารกลางวันวันนี้นะครับ ไก่อบ ลาซานญ่า สลัดผัก หมูหัน หลังจากทานข้าวกลางวันเสร็จเราก็กำลังจะกลับไปที่สวิตเซอร์แลนด์ต่อ กินพิซซ่าไปกี่ชิ้น
2 ครึ่ง
ถือว่าปกติหรือว่าถือว่าเยอะ
เยอะ
ครับด้วยสิ
ครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe
บอกไม่มีข้อมูลใดๆทั้งสิ้น <laughs> ตีกันอีกพี่น้องใครดูอยู่อย่าทำนะครับไม่เอาเป็นพี่น้องต้องรักกันไม่ตีกัน คุณครับให้ป้าเหรองั้นป้ากินเลยนะครับ
ใช่ อร่อยไหมไม่อร่อย
อิว
มันเป็นดอกไม้ไง แม่เพลงไหน
Jingle Bell
โอ้ พี่เมย์ตายพี่เมย์ พี่เมย์ตื่นได้แล้ว มาดูสิเหมือนต้นคริสต์มาสเลยเนอะ
ใช่ วันนี้วันที่3นะครับหิมะหายหมด ไม่เหลือแล้วเหลือแต่บนเขาเมื่อวานยังเป็นพายุหิมะอยู่เลย เอาล่วงเลย
พระเอกยอมแพ้แล้ว
พระเอกยอม <laughs> หอมทั้งคู่เลยเหรอ
ไป
น้องชอบอันไหนมากกว่า ชอบอันนี้เหรอ
เออ
<laughs>
Happy birthday to you
ไอเหรอมันไอ
อ้าวเป่าไม่เป็นแล้วนี่ เออเป่าไม่ได้
อวยพรพี่เมย์ยัง
ไม่
วันเกิดพี่เมย์นะครับ ทุกปีเลยนะฉลองสวิต
เดี๋ยวอุ้ยจะทำให้ดูอีกรอบหนึ่ง
โอเค อุ้ย สุดยอด
ป้า
ครับ
อุ้ยจะทำอะไรให้ดูต้องขึ้นเตียงขึ้นไม่ได้
เอ้าทำไมอ่ะ
ต้องอ้อม
โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย
ได้แล้ว
วันนี้เราจะออกจาก
อยากนั่งกับ
St.Moritz แล้วนะคะ ไป Lake Como เรากำลังจะเข้าไปในตัวเมือง
จับมือ
St.Moritz ไปเดินเล่นแล้วก็
แม่
ไปเอารองเท้าป๊าป๊า
วันที่ 3
โลโล
ฟ้าดวงดีฮะต้องเล่าให้ฟังด้วยว่าได้มาได้ไง
อ่ะเราเองมา เดี๋ยวกลับกล้องให้นะคะ
<laughs>
อ่ะ
วันนี้วันที่ 8
เขาบอกว่ามันยากได้มายาก เดินเข้าไปก็เขาบอกไม่มีไม่มี display only คุยไปคุยมานี่เขาสั่งมาให้แล้ว1วันถึง นี่ก็ต้องเข้าไปเอาเลย เพราะ ภรรยาบอกได้ยากมาก
ไม่ยากหรอกร้านพีแป๊บเดียวก็ได้
ป้าดูสิ
เฮ้ย สภาพต่างกับวันแรกจัด
เหมือนอยู่คนละเมืองกันเลย
หิมะในเมืองหายหมด เมืองก็ดีนะน่าเดิน สวยเลย เขาเรียกว่าอะไร
ทบเลย
เอ้
M M โทบอลนจักโทบอลนจักโทบอลนจัก
ย
อินดิเคชั่น อาบะอมนมมันนมนม
<laughs> ชอบมากเลยเหรอลูก
ฮัลโหล ป้าอยู่ไหนสวิตเซอร์แลนด์เหรออยู่ไกลไหม
กายครับ คุณแม่มาเดินแฟชั่นนะครับ เป็นแฟชั่นคนท้อง
ตอนนี้เรามาที่ lake อยู่ในเมือง St.Moritz นะคะ lake ก็เป็นน้ำแข็งหมดเลย แต่ว่ามันไม่ได้แข็งขนาดเป็นไอซ์สเก็ตลงไปก็จม กุ้ง
อาหารกลางวันวันนี้นะครับ โอ้โห กุ้งยักษ์ ตอนนี้เราเพิ่งกินข้าวกลางวันเสร็จครับพาลูกมาดู
หิมะนะ
lake ตัวอะไรเนี่ย เขาคือตัวอะไร แปะ แปะ แปะ
หาผู้ใหญ่กินกับเด็กกินนะ
อุ้ยทำไมอ่ะ
ว่าเขาเป็นสัตว์ประหลาดเนี่ยต้องกินเด็กกับพ่อ
ตอนนี้เราถึงที่ Lake Como ที่เรียบร้อยแล้ว ชาว
<laughs> อะไรนะเออ
ผู้บรรยายของเราเนี่ย บรรยายด้วยท่าทาง
หู ได้
ข้อมูลอย่างแน่น
เป็นเมืองที่อยู่ติดกับสวิสอยู่ฝั่งอิตาลีมี lake
ห่างจากเซนต์มอริสกี่นาที
<laughs> เลยชื่อ Lake Como 3 ชั่วโมง
ถึงแล้วนะครับ คืนนี้เราพักที่ Mandarin Oriental Lake Como เข้ามาใน
นางสดา
โรงแรม นางสดาเดี๋ยวคุณแม่ส้มจะพาไปดูนะครับว่าบรรยากาศเป็นยังไง แต่ไม่พูดนะครับ พาดูอย่างเดียว ส่วนถ้าให้มินพูดก็ Hey Max
พิมพ์พูดกับกล้องเลย
เดี๋ยวไปดูกัน
เดี๋ยวไปดู <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
โอเค โอเค
ปวดเลยนะ
คนอื่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องพักของเราที่ Mandarin Oriental ที่ Lake Como วันนี้เราจองห้องพักเป็นแบบ Junior Suite ก็คือมี 2 ห้องนอน 1 ห้องนั่งเล่นนะคะ 2 ห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Master Bedroom ก่อนนะคะ วิวข้างนอกก็จะเป็นวิว lake
โอ้โห เตียงใหญ่มาก 7 ฟุต วิวข้างนอก แน่นอนครับ วิว lake
ก็มีห้องน้ำนะคะ น้ำก็จะมีอ่างแล้วก็มี shower
อุซเบกิสถาน
อุซเบกิสถานคืออะไร
นี่ก็เป็นห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
กับเก็บของด้วย
โอ้โหเบลเลอร์เลยอ่ะ
ไม่เก็บของ
ใหญ่มากเลยอ่ะ มี pantry ด้วยอ่ะ
ห้องนอน ไปอีกห้องนอนนะห้องนอน
อะไรนะ โอ้โห ห้องรับแขกก็วิว lake เหมือนกันนะครับ
ไปดูห้องนอนกันห้องนอน
ห้องนอนก็เป็น connecting room
สบายไหม
อันนี้เป็นห้องพี่วินกับห้องพี่เมย์
อันนี้เป็นห้องน้ำ
โอเค
อันนี้เป็นห้องเก็บของเหมือนกัน แล้วก็มีเตียงนอนกับเมย์
อือหือ อิจฉาเม นี่ก็เตียง 7 ฟุต โอ้โห ถือว่าเป็นโรงแรมที่ดีมาก
ยังพาไปดูห้องไม่หมดเลย อุซเบกิสถาน shower to
เอามินมาดูแล้วเหรอ
shower
มินมาดูแล้วเหรอ
อย่างอุซเบกิสถาน
โอ้ว้าว เครื่องบิน
ไม่ใช่คนบินเฮลิคอปเตอร์
แล้วมันคืออะไร น้องมินโทรหาเขาเหรอครับ
เฮลิคอปเตอร์มีปืนว่าเขาเป็นตำรวจ
เอาเหรอ
กำลังรอ buggy ค่ะ
เรา buggy ไปไหนครับ
ไปทานอาหารเย็นครับ พี่มินจะกินกุ้งหอยปูปลา
วันนี้เรากินอาหารอะไรอ่ะ มินระวังครับ
Italian again Italian every day.
นี่เป็นเวลา 6 โมงเย็นนะครับ เจ๋งมาก ส่วนนี้ก็เป็นสระ infinity นะ มองไม่เห็นเลยว่าเป็นสระ infinity pool ที่ยาวที่สุดในโลก พี่มินลองกินอะไรครับ
แปดถึงอี
เก่งมากเลยกินแฮมอิเบริโกเข้าไป
เป็นไงอร่อยไหมมิน
อร่อยไหมลูก
ไม่
อร่อย กินเป็นน่ะ เก่งอ่ะ นี่เป็นบาร์ของโรงแรมนะครับ อยู่ติดกับห้องทานอาหาร ทางร้านอาหารมีอยู่โต๊ะเดียว ร้านอาหารเช้านะครับ Breakfast นี่ก็เป็นส่วนของล็อบบี้โรงแรม น้องมินจะพาไปสำรวจในชั้นใต้ดินนะครับ อ๋อ เป็นร้านขายของเหรอ นี่2 ทุ่มแล้วนะครับ
ไม่มีมูลด้วยอ่ะ
ไหนมูล
นั่นไง
ใช่ อากาศ 10 องศาแต่ไม่หนาวเลย Say hi.
你好吗？
Not Chinese actually.
Where are you from?
Thailand. เมื่อกี้เขาบอกหนีห่าวหน้าเราจีนไงลูก
เป็นคนไทย
คนไทยต้องพูดอะไร
สวัสดีครับคนไทย
<laughs> เอ้าพี่มินหาย เอ้า เจอแล้ว
ยอมแพ้
ยอมแพ้แล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อะไรอ่ะ
ไปด้วยนะครับปะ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